สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขสุขคนมื่อนี้กับพบพอยานิวก็ละจ้าพี่น้องจ๋ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยบอสบอยกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงชาวตลาดรวยทรัพย์ลุ้นใจลุ้นสุดใจว่าพี่น้องสิมาให้กำลังใจหลายบ่ว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี อั่นบอสบอยแล้วก็โพสต์พี่น้องแล้วก็ลุ้นเพราะว่ามันมีงานแสดงอยู่ไกลๆกันหลายหม่องเนาะพี่น้องคนหลายหลายพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็โพสต์แคปชั่นแห้งเดือกหลายปาดสะออนบารมีเพิ่นหมอลำใจเกินร้อยอันผู้จัดเนาะพี่น้องพระประแดงโปรโมชั่นเพิ่นก็โพสต์ปาดบารมีหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง เอฟ ซี หลายคักหลายแน่บอสบอยกับแชร์ขอบพระคุณจากใจครับมาให้กำลังใจหลายคักปาดพี่น้องยายนิวก็ไม่เบิ่งคนหลายหลายพี่น้องบอสบอยแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงชาวตลาดรวยทรัพย์พี่น้องบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการพี่น้องจากทุกสถานที่ที่มาให้กำลังใจวันนี้ลุ้นสุดใจว่าพี่น้องสิมาหลายบ่อขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับขอบคุณสถานที่ดีๆครับตลาดรวยทรัพย์ขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นเจ้าภาพใหญ่ใจดีครับสันพี่น้องบอดบอยแล้วก็โพส เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจหลายหลายพี่น้องยายนิวก็เอารูปภาพมาให้เบิ่งตามที่บอดบอยแล้วโพสพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสุดยอดมากพี่น้องใจเกินร้อยเฮงๆปังๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาให้คอมเมนต์หลายๆกำลังใจพี่น้องคนมาจากไหนเนาะเยอะแยะมากมายสุดยอดจริงๆปาดอันสนามนี้คนเดียวดึกประมาณสี่ทุ่มขึ้นจากที่เคยไปดูมาหลายวงปาดพี่น้องสุดยอดมากจริงๆพี่น้องแห่งเด็กแห่งมาหลายวาซานเพิ่นวานคนมาแต่ใส่หลายคักแน่แถวสันพี่น้องน่ารักแท้แฟนคลับใจเกินร้อยพลังใจเกินร้อยนี่สุดยอดอีหลีเด้พี่น้องจ้าอบอุ่นกำลังใจล้นหลามปังๆรวยๆใจเกินร้อยทุกคนค่ะเห็นแบบนี้ก็ยิ้มกว้างไปสิคะสุดยอดมากจริงๆค่ะปาดโทร้ายค่ะพี่น้องมูเจ้าเห็นบ่คนล้นสนามพี่น้องล่างไหลเข้ามาล้นสุดยอดจริงๆเฮงๆปังๆรวยๆนะคะบอสพี่น้อง เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้บอสรัวๆพี่น้องจ๋าสุดยอดจริงๆบอสบอยเฮงๆปังๆเด้อจ้าผู้จัดก็รวยๆปังๆปาดโถพี่น้องสุดยอดจริงๆ เอฟ ซี หลายหลายน้องแฝดมาไหมคะว่าสัน เอฟ ซี เพิ่นถามพี่น้องจ้าเพิ่นก็ส่งหัวใจให้รัวๆอลังการมากค่ะดีใจด้วยงานทุกงานคนทำก็ตั้งใจทำแล้วประสบความสำเร็จนั่นแหละคือรางวัลของคนทำงานติดตามน้องแฝดน่ารักมากเห็นหนูแอนเสียงดีการแต่งตัวดูดีพอดีรักษาตรงนี้ไว้นะคะสุดยอดมากจริงๆค่ะแม่นพี่น้องจ้าสุดยอดมากจริงๆป้าดพี่น้อง คนหลายหลายดีใจกับบอสบอยหมอลำใจเกินร้อยด้วยจ้าแฟนคลับเยอะมากค่ะพี่น้องจ๋าก็ขอให้บอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย